พี่น้องมื้อนี้สาวนาพามาเบิ่ง มาชมวิวน้ำของเนาะพี่น้อง ด่าน อันนี้ด่านลาวเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งลาว พี่น้องเห็นฝั่งเพิ่นบ่ ฝั่งไทยมุกดาหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะหวันนะเขต อันนี้ด่าน ด่านตมด่านลาว ด่านเรือเด้อพี่น้องบ่แม่น บ่แม่นด่านขัวบ่แม่นด่านสะพาน แม่น้ำของ พี่น้อง แนมเห็นฝั่งนั้นบ่ พี่น้องเห็นฝั่งนั้นพี่น้อง ฝั่งไทย มุกดาหารเด้อพี่น้องเอ้ยฝั่งนะ ฝั่งนี้จะเป็นสะหวันนะเขตเนาะ แนมไปเห็นแต่พระองค์ใหญ่นะ พระใหญ่มุกดาหาร แนมเห็นกันเนาะพี่น้องแต่ไปหากันบ่ได้เนาะ คาโควิด ติดโควิด แต่ไปลิ้นไปเที่ยวบ่ได้ บ่มีหดเรือพี่น้องเอ้ย เรือแล่นไปแล่นมาก็บ่ได้ ริมฝั่งโขง ริมฝั่งของสะหวันนะเขต ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน สะหวันนะเขตแดนงาม